เฮ้ยขึ้นได้ป่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วมาแล้วมาเขาด้วยเอื้อกูตาย
กูอยู่ให้อยู่กูอยู่ให้อยู่
ไม่ออกแล้วออกแล้วพอดีออกแล้วพอดี
นั่นที่อะไรทำไมกูเด้ง
มา
ริปเปอร์ลุกขึ้นมามึงต้องมีชีวิตเพื่อน
ฮาโซ
I can help
I see a hostile.
สวยเพื่อนกดมาเลย
End is within my reach. There's a test subject. Move here if you wish to be healed. Such grievous wounds. Come to me and I will heal you.
Moira มันต้องดูดแล้วยูดูดแล้วยูอะ Moira เวลาเล่นอะ โอ้ยล่วงอ่ะผัดยิงไม่ทัน
Cannot heal you yet.
ยูหมด เหยื่อยูหมด คุณพี่ครับคุณ damage มากกว่าซัมบ้าครับ
End is within my reach.
ต่อยไปต้นเกมก็เถอะครับ
Progress is seldom won with ease.
ทำพี่อะไร อยู่ซัมบ้า
Come here for healing. Eyes open now. Receive my aid.
อยู่ดีว่าหน่อย อย่ามาหล่น เฟอร์เลนเดอร์ไมวิล
You will be renewed.
ตอนนี้ดีเบสไม่ไหววะ
กูติดโล่นะ ติดโล่ครับกูอยู่ไม่ได้ แต่กูโยนยาได้
ไม่ถึงก็ดิยามอ่ะ กูพยายามฝืนไม่ได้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 โดนใครว้ายมังกรแดกหน้ากูอีกแล้ว
โดนนี่โดน อยู่ เรียบร้อยให้ฟิกมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยมังกรไม่พูดมาแดกหน้าจะเต็มเลยเออ เจ็บชิบหาย
เหี้ยมันเอาเมอร์ซี่บินขึ้นมายิง กู
I've dealt with cynics before.
มาเซียนติไงอันติแล้วก็สึกมันไม่จำกัดเบอร์ซี่อ่ะ ก็เลยยิงได้รัวๆ คนเล่นเมอร์ซี่ ulti มีสองอย่าง
You cannot escape me.
ulti เพื่อฮิวเพื่อนหรือ ulti เพื่อไปยิงคนอื่น ซึ่งถามว่าเอเวลาไอ้ฟ็อกเล่นฟ็อกเป็นไงฟ็อกเป็นไฮบริดมากเลย จะบอกกับเอ้ยมีคนโรบิโดอ่ะไอ้ฟ็อกบอกเดี๋ยวกูจัดให้มาเมอร์ซี่บีโรบิโดมันมีจริงนะ แล้วมันลงดีมากวิโดแบบวิโดด่าเนี่ยเมอร์ซี่มึงเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ย <laughs> วิโดร้อนอ่ะวันนั้นอ่ะ โคตรรั่ว
Cure for all the day enemy located.
มึงคิดจะรอกูออกจริงเหรอ ฮะคิดจะรอกูออกจริงเหรอโซ
I can taste your weakness. You're broken. May I?
ไอ้ยยังมีแล้วยังมีแล้วสวยสวย
Your poison. Hello there. You're off the new.
สีโตไม้อะไรลูกสีโตไม้อะไรลูกอุ้ยเกือบตายห่าหมดเลย
More swimmers in the deep end of the data pool.
ไม่ทำไมรถมาถึงนี่แล้ววะเร็วจังวะ
มันถอยมาน่ะมันถอยเรื่อยๆรถอะ ถ้าไม่มีคนในเนี่ยมันถอยเรื่อยอะไรซัมบ้ามึงจะเอาปะล่ะสักแค่นี้ว่ามึงจะเอาปะ ล่ะ
Surrender to my will.
คิดว่าเมอร์ซี่ก่อนแล้วมึงอยู่ได้ปะล่ะอยู่ได้ก็มากูถามแค่นี้แหละว่าอยู่ได้ก็มาเอ้ยมันดีไงมันตายละ ไม่ได้แดกกูหรอก
Receive my aid. Such grievous wounds. A cure for all that ails.
ฟาร่ามา แล้ว
I see a hostile.
เล็งเลยสวยไม่ติดเกาะไอ้เหี้ยวืด
Cannot
กดฟาร่าหน่อยดิ
The test subject.
ต้องมีคนกดมัน
ปลาล่างนี่ตัวอะไรวะ
ตายละ ตัวบินได้เนี่ยฟาร่าเนี่ย บินได้ที่แม่งมีไอ้ปืนไปได้ปืนบิน rocket launcher อะเขาเรียกฟาร่า
A sip for the parched. Come to me and I will heal.
อยู่แทงหน่อยครับเอือไม่ทัน
เหี้ย โดนฮิวไม่โดนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกลัวติดโล่ เดี๋ยวร้อยซิกมาหลับ มีโอกาสที่กูวิ่ง
3 วิอะนะหลังเมอร์ซี่มีนตีบินแล้วนะ
เออ
<laughs> โชคดีเล็ก
เอ้ยสามวิ สามวิก็วิ่งได้เว้ยมึง
โชคดีมึงมาเจอกัน
อืม
ถ้าเรามาได้สอบบันยูไปละ
มึงเจอมาเจอกู
My aid.
เอือฮอนกูมันไม่ติดตัวด้วย
โอ้
ใครยิงโดนกูนะ ยิงโดนอะไร
ไอ้เหี้ย
Mending you.
มุมมันไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
You'll be unwound.
เออมันยิงแล้วกูโดดไปกลางโดดไปกลางไอ้เหี้ย
กูต้องเวลารถกูหยุดรถได้อยู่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 
Misery cure for all that ails.
แต่ต้องมีคนช่วยกูนะ
Enemy located.
เร็วหยุดรถได้อยู่เร็วเลยฟาร่าตาย
เคนจิหลับเอ้ยไม่ใช่เคนจิฮันโซ
อันโซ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 ฟาร่าชุบฟาร่าชุบ เราชุบมาแล้ว
The dead ought to remain so. You're broken. May I?
เออ โดนใครแบบว่า
กูส่งมาลายอยู่โอ้ยมันมังกรไล่กูเลยบ้าเอ้ย ชิบหายแล้วไม่ทันเนี่ยมังกรไล่
ไม่บอกมันเด้งได้ด้วยเหรอวะ
เรียบร้อยลิสต์เช็คพอยต์กูสอบถมเวลาเต็มที่อ่ะไอ้เอ้ย การถ่วงเวลากูไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
Progress is seldom won with ease.
กูก็เต็มที่แล้วกูได้แค่นั้นนะ
กูมึงอ่ะไม่เท่าไหร่มึงถ่วงยากเพราะมึงเป็นตัวเดินไงกูมัน warp ได้ไงบางทีอ่ะ กูสามารถออกได้ไง
Move here if you wish to be healed.
เจ็บหนักเอื้อ ฟาร่า
Lending a hand.
มันไม่มีคนหยิบตัวมาล้วงอย่างงี้ไงวะ เฮ้ยมันไม่มีใครดันรถ
Stop the payload. Your end is within
มันไม่มีใครดันรถมีใครดันรถมีใครดันรถมันกลับมาละ
Weak.
เฟอร์เลนเดอร์ไม้วิว เอื้อโซมรัวจังวะ เลขเหมือนเดิมถอยไปก่อน
ไอ้กูโผล่ไปแล้วยิงตัว
Time again to try again.
นาโนบูทนาโนบูทใครวะเขาอ๋อเราเหรอ
เอามุเรา
Come here for healing.
โอ้ชิดกูถอยดีกว่า
ตาย ตายห่า
เฮ้ย
อยู่แล้ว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 ยี่ทันยี่ทันยี่รีบรีบเอาแล้วขึ้นมาได้สวยมันไม่ตายละ สวยเลยพี่สวย
Such grievous wounds.
จะตายเหรอโซไปไหน บายบายฝันจะตายแล้วอย่าโผล่หน้ามาหมายล่าไอ้เงี้ยไม่งั้นมึงหาแน่
Now, we have been equalized. Come to me and I will heal you. Hello. Sure-nish.
มาแล้ว
My ultimate ability is charging.
ดูมฟิตไอ้เหี้ยเอ้ยเอามากดไอ้นี่
Receive my aid. You're slipping away. Eyes open now.
เชื่อมังกรว่ะคิดไม่ได้ เรียบร้อยฮันโซไอ้ยไม่ใช่เออฮันโซ
Surrender to my will.
ดีเบตทำมาที่อยู่ครับ
Of human
ดีเบตทำมาที่อยู่ครับ
spoiled.
ดีเบตทำมาที่อยู่ครับไม่ต้องกลัวครับ
ไอ้มันฮิวดิให้อยู่ฮะไอ้เหี้ย
เอื้อ เอื้อ ดีเบตตายแล้วครับ
ยาตามไม่ทัน ยาตามไม่ทันฮันโซล่วงฮะ
ดีเบตทำหน้าที่อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับ
ฮันโซอยู่ฮะ
เป็นไอบีดครับไม่ต้องกลัว damage กูมากกว่าดีเบต2ตัว
No opposition is insurmountable.
มากกว่าแทงมากกว่าทั้งทีมกูเลย <laughs> กูถามจริง พวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ยทีมกูเนี่ย เราจะเชื่อ
A cure for all come here for healing. Lending a hand.
ถ้าดุมฟิตฮะฮันฮิวฮะไอ้เหี้ยฮันโซมังนะฮะข้างบน
Misery made manifest. There's a test subject.
ตายแล้วโซอ่ะ
Chin chin.
กลัวเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยเราได้อยู่
เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบเซียน ถ้าใครไม่ชอบจริงๆอ่ะมันสู้เหรียญนี้ยากมาก แมททีฟหรอ เอามาเซตไอ้นี่ดิมาทอดฟิวดิ
มีเมน ติไหม
I offer something more.
กูไม่มี แต่น่าจะใช้ให้เหมยก็ได้ไม่ก็ให้อะไรฮะก็
เหี้ยกูจะหวั่น
He only asked for my help.
ปล่อยวันทิวแล้ว
I see a hostile.
เหมย
จะติดที่อะไรฟันหุบปากไปเฮีย
มันเรียกมาเหมย
เหมยนาโนไปทุเรศมากกูจะบอกให้เอาตายเหมยกู <laughs> เหมยกูตาย
จนทำกูผิดหวังเหมย
เอื้อ
Triple kill.
60 วิ60 วิ60 วิเราเล่นได้ เล่นดีๆอ่ะเล่นเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบอ่ะชนะได้เว้ย
An unwelcome interruption.
ดีเบตตัวนี้เดี๋ยวเอาให้มันต้องกลัว
Not finished.
เซนยาต้าวะ หลอมๆไปเนี่ยอย่างนี้
เฮีย มึง DPS เยอะเยอะกว่า DPS ทั้งทีมเหรอ
ใช่ไง กูบอกแล้ว Moira มันเล่นไฮบริดได้แล้วเล่นสนุกได้ไฮบริด Moira เขาถึงจะเรียกเขาถึงได้ชื่อฉายามันว่าหมอเถื่อนไงเขาที่อธิบายมาละนี่แหละหมอเถื่อน ไม้วิว
มีตัวหลักสักตัวหนึ่งอะ
ดูมหลับนะแล้วข้ามมาด้านหนึ่ง กดให้กดให้เอาให้มันตาย
Hello there. Pain is inevitable.
บงคาเซบาวเหรอจ๊ะ อะไรจ๊ะฟาร่าอะไรจ๊ะบายบายนะฟาร่าว้ายตายแน่
10 seconds.
10 วิ10 วิดันเลยดันเลยเราได้เราได้ สวยวอลขัง ใหญ่เข้าใหญ่เข้าได้ใหญ่เข้าได้บอลใหญ่เข้าได้บอล สวยโอ้โห เชี่ยเกมนี้ GGWP จริงๆว่ะ กูยิงไป12,000อะเล็กและกู damage ไป7,000อะกูมากกว่าแทงด้วย <laughs> มากกว่าแทงตีตัวเองอีกโคตร
ไอ้เหี้ย
DPS
อันโซ
อ๋อเหมยเราเคยเจอมาแล้วเหรอ
ไอ้นี่ช็อตสวยเขาเยอะเหรอวะ
ฮัลโหล อ๋อ หัว มันเลยให้
Duh.